งสามชา
ครับ
นี่แหละครับเรือโดยควบคุมทีมงานโดยผู้กองสวัสดิ์วัฒนะส่วนร่องน้ำน้ำเงินเจ้าแม่ประดูเงินจากกองทัพเรือหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งควบคุมทีมโดยเรือเอกบุญส่งอิมทิม
เอาละเรามาดูเรือในเที่ยวที่สองครับเวลาห้านาที
ครับ
ร่องน้ำแดงกระทิงแดงเพชรนาวาเรือดีเรือเด่นจากเขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระเลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงามจังหวัดเพชรบุรี เจอเรือดีเรือเด่นครับ ศักดิ์ศรีไม่ย่อยกว่าใครครับ มาจากจังหวัดชลบุรี ทะเลงามข้าวหลามอร่อยอ้อยหวานจากสารดี ประเพณีวิ่งควาย
เข้าเทียบทุ่นแล้ว
ปีมาบุญเพียร <laughs> บุญเพียรศิลป์
หลังจากได้ฟังประวัติจากอาจารย์แววอาจารย์ช้างไปพอสมเขตสมควร ก็ขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัด นะฮะเพชรบุรีครับก็นำแม่กิมไรนำมามอบให้กับผู้บรรยาย ขอบคุณเสียโทนและทีมงานนะครับ เพราะว่าตอนนี้หลังจากได้ฟังประวัติฟันธงออกมาแล้
ออกมาเป็นเที่ยวที่สองต่อหน้าสายตาของพี่น้องชาวจังหวัดกำแพงเพชรเที่ยวสองเที่ยวสองในวันนี้ฟัดกันนัวหนัวมั่วกันมาสุดฤทธิ์ระหว่างเรือดีเรือเด่นในนามของดาบสวัสดิ์วัฒนะในนามของกระทิงแดงเพชรนาวาเจอเรือดีเรือเด่นจากจังหวัดชลบุรีต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างบดต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างเสียดต่างคนต่างสีต่างคนต่างหนีน้ำกระจุยกระจายฝ่ายฟ้องขึ้นมาแล้วไว้ตอนนี้พี่วันตอนนี้สู้สุดฤทธิ์สุดใจแล้ว
ว
สู้ได้ไม่ได้เขาบอกว่าเราน้ำสีแดงนะเขาว่างคู่บ้านขนมหวานเมืองพระเลิศล้ำศิลปะแดนธรรมะทะเลงามบอกว่าเขาว่างคู่บ้านจะสู้ได้หรือไม่ได้หม้อแกงจะเละแน่เที่ยวนี้เจอใครไม่เจอเจอเรือดีชลบุรีวัวเที่ยวนี้ตีมาดูเงินมาดูเงินตีบี้มาตีบี้ก็ทำท่าจะเหลื่อมล้ำแล้วจ้า
ดูที่ว่าจะเรื่อมล้ำได้สักขนาดไหนครับในนามแชมป์เก่านั่นก็คือทีมงานของเจ้าแม่ประดูเงินครับวันนี้จับฉลากจับฉลากมาอยู่ในสายบีดูที่ว่าดูที่ว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้จะหนีพ้นหรือไม่พ้นจะหนีพ้นหรือไม่พ้นเมื่อกระทิงแดงกระทิงแดงซุ่มซ้อมซุ่มซ้อมมาดีวิ่งมาวิ่งมาจะทันหรือไม่ทัน
ถอนหรือไม่ทันดูตาสายตาไอ้คู่นี้มองตาจะรู้ใจกันหรือไม่ดูไอ้คู่นี้ดูว่ามองตาละรู้ใจหรือไม่ดูลองน้ำน้ำเงินแล้วแห่ลองน้ำน้ำเงินดูเจ้าแม่มาดูเงินอย่างนี้น่าจะเคี้ยวได้ไม่ยากเย็นก็เพราะว่ากระทิงแดงแล้วดูจะเปิดฝาไม่ขึ้นแล้วเปิดฝาไม่ออกเปิดฝาไม่ออกแล้วครับคนนี้มาดูเงินฉายแววหนีอย่างเดียว
ครับก็ถือว่าชัดเจนครับแม่ไม่หนักหนาสำหรับเรือทหารเรือครับแม่สาวแก้มเรือทหารเรือครับตอนนี้โชว์สเต็ปครับแล้วก็เที่ยวกระทิงแดงเพชรนาวาครับเข้าทุ่นหรือว่าเส้นชัยครับพี่น้องครับตัดสินครับ ล่องน้ำ น้ำเงินครับเจ้าแม่ประดูเงินครับกองทัพเรือชนะในเที่ยวนี้คู่ต่อไปครับจากนารายณ์ล่องน้ำแดงครับจะพายกับเทพวัชรวิทย์ครับปอนำโชคถ้าเป็นไปได้จับ